ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีน้องๆและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ พี่ก็จะมาพาน้องกวางเนี่ยผมไปหาจับเจ้านกเป็ดน้ำเนาะที่มันลอยอยู่ในน้ำนะครับผมเจ้าตัวนี้มันเขาบอกว่ามันฟาร์ม โพลิเมอร์ดีเนี่ยผมออร์แกนิกโพลิเมอร์เนาะป่ะเดี๋ยวเราไปตามหากันว่ามันอาจจะอยู่แถวแถวชายหาดนะครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่ที่เสาแดงเนาะ ลูกๆพี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมพี่เอาลูกๆมาเลี้ยงไว้ตรงนี้เนี่ยผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าปลาหมึกไม่ว่าจะเป็นเจ้าโมซาซอนะผมก็อยู่ตรงนี้หมดเลยเจ้าฉลามด้วย เฮ้ยโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะเลาะชายหาดไปเลยเนาะ ตรงชายหาดเนี่ยมันมีนกเป็ดน้ำนะ นกเป็ดน้ำกาบกาบกับกาบ <laughs> โอเคครับผมแล้วก็วิ่งไปตามชายหาดนะครับผมเดี๋ยวก็เจอมันอยู่แถวๆนี้แหละไม่ไปไหนหรอก เอาวิ่งไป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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอาเจ้ากวางมาก่อนนะผมเจ้ากวางนี่คือแบบว่ามันก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรหรอกแต่ว่าเอามาขี่เล่นเท่านั้นแน่ผมสนุกดี <laughs> คือจริงๆนะผมถ้าเกิดเราวิ่งตามหาตามพื้นดินเนี่ยอาจจะมีโอกาสเจอง่ายกว่าตอนเราบินก็ได้นะทำเป็นเล่นไป เพราะว่าเวลาเราบินนะครับผมเราแบบยังไงอ่ะมันเราไม่ค่อยเห็นเนาะ คือเราบินเราก็เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราวิ่งกับพื้นเนี่ยน่าจะหาได้ง่ายกว่าอันนี้ความคิดพี่นะน้องๆอาจจะมีวิธีหาที่ต่างกัน โอเคครับผมก็ไปวิ่งไปเรื่อยครับผมเลาะชายหาดไปเรื่อยๆเป็นไงโอ้โหทะเลสวยงามจังเลย นะผม ก็คือพี่จะทำคลิปจับไอ้นกเป็ดน้ำเนี่ยตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่า ยังหาเวลาลงที่เหมาะสมยังไม่ได้เนาะก็โอเคไม่เป็นไรแต่พี่ทำใหม่ละ แหม สวัสดีเจ้าแมงกะพรุนไอ้ไงเดี๋ยวเราโอ้ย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 ช็อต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 โอ้กวางกูกวางกู กวางกูกวางกูกวางกู โอ้โห คือจะพี่จะมาเก็บพิษแมงกะพรุนไงเพราะเดี๋ยวเผื่อเอาไว้ใช้กับไอ้นกเป็ดน้ำด้วยเนาะ โอเคโอเคโอเคเอา จะขึ้นกวางเอา เรียบร้อยครับผม โอเคไป หาต่อครับผมยังอยู่แถวๆนี้แหละ ใกล้จะมืดอีกแล้วนะครับผม โอเคอุ้ยมีเต่าใจหันนี่แถวนี้มีไข่มุกด้วยนะน้องๆคนไหนอยากจะมาเก็บไข่มุกก็มาเก็บได้เนี่ยผมไข่มุกเพียบเลย นะฮะอยู่กันเพียบ ฮะ นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ โดโด้ โดโด้เกินกาดเลยนะผม ในโมบายพี่ไม่เห็นมีไข่โดโด้เลย <laughs> ไข่บันนี่โดโด้อะอยากได้บ้างอ่ะ แต่จริงๆเราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้เนาะ <laughs> มันแจกของในดันแล้วนี่แล้วอีกอย่างหูกระต่ายเราก็สามารถใช้ Ember ซื้อเอาได้นะผม เนาะ นะครับ หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆโอ้ยตรงนั้นเจอฝูงแมงกะพรุนแต่ว่าเราพิษแมงกะพรุนพอละไม่ต้องหรอก ฮะวิ่งไปครับผมวิ่งไปวิ่งไป วิ่งกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นดูบ้างนะครับผมว่าฝั่งนู้นจะมีไหม อันนี้มันเป็นเหมือนเกาะกลางน้ำย่อๆเลยครับผม โอเคไปไปวิ่ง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  กระโดดนะผมกระโดดกระโดดกระโดดกวางเนี่ยมันวิ่งไวอยู่นะผมแล้วมันก็โจมตีถามว่าแรงไหมก็ ใช้ได้นะผมแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเราไปบวกกับพวกตัวแบบ ใหญ่ๆได้นะผมเนาะพวกที่ตีแรงๆได้เนาะก็จะประมาณนี้แหละ เมื่อกี้ตัวอะไรวะเมื่อกี้มันเหมือนมันล่วงมาเดี๋ยว นั่นเจอแล้ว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 เจอไอ้นกเป็ดน้ำแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ขอใส่ปืนก่อนโอเค นี่ เรียบร้อยสลบเลยโอ้ยเลเวล60เลเวล60ก็พอได้อยู่นะครับผมพอได้อยู่พอได้อยู่ พอที่จะจับได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราใส่ยาคูณ10ไปเลยนะผม ยาคูณ10พวกนี้หาได้จากในถ้ำเนาะเผื่อคนไหนยังไม่รู้คนไหนที่น้องๆคนไหนเข้ามาชมช่องพี่ใหม่ๆนะผมหรือเพิ่งเล่นเกมนี้ใหม่ๆก็อาจจะยังไม่รู้ว่า ในเกมนี้นะครับผมเราสามารถหายาคูณ10ได้เนาะตอนนี้ก็ยังหาได้อยู่นะครับผม ลงถ้ำเอา artifact ไปแลกนะผมก็มีโอกาสที่เราจะได้ยาคูณ10นะครับผมมันจะได้แบบเร็วขึ้นเนาะไอพิษแมงกะพรุนนี่ก็สามารถทำให้มันสลบได้นะผมอันนี้บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ ส่วนคนไหนที่รู้แล้วก็ ดีใจด้วยนะครับที่รู้แล้ว <laughs> คือเมื่อกี้เหมือนไอ้นกนี่มันไม่กินปลานะผมเดี๋ยวพี่มาหาปลาเนื้อปลามันก่อน <laughs> เฮ้ย มาดิ เฮ้ยฟันฉลามไม่โดนเว้ย คือก็มีน้องๆหลายคนเนาะ ถามใน EP ที่แล้วที่พี่ลงไอ้อะไรนะลงเขาเรียกลงอะไรนะลง dungeon นะผมว่าพี่หาชุดเกราะจากไหนก็ที่ถ้ำสกายลอร์ดนะครับผมเนาะเป็นถ้ำหิมะนะครับผมลงง่ายไม่ยากเนาะแต่ว่าเราก็ ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวไปหน่อยนะครับผมไม่งั้นเราจะตายเอาหรือไม่ก็เตรียมยาเข้าไปด้วยนะครับผมเอาไว้ปั๊มเนาะคือถ้าเกิดเราได้ชุดเกราะตรงนั้นน่ะเราก็สามารถที่แบบว่า เล่นเกมนี้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันก็หาของยากขึ้นเหมือนกันนะครับผมก็ชิ้นหนึ่งก็ตกเหล็กประมาณ 500-600 นะครับผมต่อชิ้นนะ5ชิ้นก็นอกแขนขา รองเท้าหัวนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมก็เนี่ย ก็หาดูนะครับผมว่า damage นะมันจะเป็นของก่อฟ้านะผม โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็พี่ก็ ให้อาหารมันไปแล้วเนี่ยผมให้ปลาไปแล้วก็เดี๋ยวรอมันฟื้นเนี่ยผม เนาะเดี๋ยวรอมันฟื้นงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดคลิปไปตอนมันฟื้นแล้วกันเนาะไป โอเคครับผมแล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะฟื้นแล้วนะครับผมเนาะมันน่าจะกินอีกชิ้นเดียวก็จะตื่นลืมตาขึ้นมาแล้วนะผมจะนกเป็ดน้ำตัวนี้ นะผมตัวนี้มันสามารถเอาไปฟาร์มโพลิเมอร์ได้นะครับผม เนาะ ใน dungeon ก็มีนะไอตัวนี้แบบเป็นแสงไงครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมตื่นแล้วโอ้โหดูหน้ามัน <laughs> ปากมันยาวมากเลยนะผมมานี่ตามมาตามมาตามมา พี่ว่าแล้วพี่ลืมอะไรพี่ลืมทำอานนะครับผม <laughs> เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปทำอานที่บ้านก่อนเนาะ ไปไปไปเราไปทำอานที่บ้านก่อนดีกว่านะครับผม แล้วตอนนี้นะครับพี่ก็ทำอานขี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ว้าวแต่ว่าน้ำหนักมันค่อนข้างแบบ ค่อนข้างน้อยอ่ะ พี่ทิ้งของเกือบทั้งตัวเลยเพื่อเอามาขี่เนี่ยผม เอา <laughs> โอ้โยกหัวใหญ่เลยโอเคครับผม ก็นะครับเรื่องเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเรื่องชุดเกราะเนาะบางคนอาจจะไปลงถ้ำแล้วบอกพี่ครับทำไมผมไม่ได้เกราะฟ้าทำไมผมได้เกราะสีนู้นสีนี้สีนั้นแทน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมมันเป็นตามระดับนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราเล่นในโหมด Easy เนี่ยของที่ได้มามันก็อาจจะไม่ได้เป็นของฟ้านะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเล่นในโหมด Medium หรือ Hard หรือ Brutal นะครับผมก็จะมีโอกาสได้ของฟ้านะครับผมค่อนข้างสูงเนาะ เดี๋ยวมีคนมาบอกว่าไม่ได้นะครับผม เอ้ยตัวนี้มันดำมันว่ายบนผิวน้ำได้ด้วยนะ ที่เราตกน้ำเราก็ไม่จมนะผมมันน่าจะพักเหนื่อยได้ด้วย เจ๋งดี โอ้ก็ว่ายน้ำไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะก็ไวอยู่ ถึงจะไม่ไวมากก็ในระดับหนึ่งนะครับผม ลองดูดิมันบินได้ปะโอเค ว้าวบินได้ด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปแมปหิมะกันดีกว่านะครับผมไป โอเคแล้ววันนี้ก็มาหาเจ้านกเพนกวินนะครับผมเราสามารถหาโพลิเมอร์ได้จากเจ้า เพนกวินนะครับผมนอก organic polymer นะครับผมส่วนคนไหนที่แบบขี้เกียจหาแบบเฮ้ยขี้เกียจไปขุด obsidian มาทำหา obsidian หา coal มาทำเป็นโพลิเมอร์เนาะก็มาครับผม มาฟาร์มเอากับเจ้านกเพนกวินได้ครับผมโน่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาเป็นฝูงเลย มาเป็นฝูงเลยเนี่ยผมอ๋อโอ้โหเต็มไปหมดเลยทั้งตัวเล็กตัวน้อยนะ ว้าวเดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อนดิ เฮ้ยตัวนี้กำลังจะโตนี่จิกจิกมันจิกมันลูกจิกมัน จิกมันจิกมันจิกมันจิกอีก นี่ จิกมันลูกจิกมัน จิกมันนั่นแหละนั่นแหละจิกมันจิกมันเรียบร้อยครับผมโอเคอุ้ยเราเห็นไหมเราได้โพลิเมอร์มาละ เราได้โพลิเมอร์อยู่ที่ประมาณโอ้ ได้เยอะอยู่นะครับผมก็ได้โพลิเมอร์เยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวเราลองฟันดูนะครับผมว่าเราจะได้จากมันเท่าไหร่ถ้าเราฟันปั๊บ โอเคเราได้โพลิเมอร์น้อยมากนะครับผมได้น้อยมากได้น้อยกว่าเจ้านกกัดจิกอีก คือเจ้านกเป็ดน้ำเนี่ยมันสามารถฟาร์มโพลิเมอร์นะครับผมออร์แกนิกโพลิเมอร์ได้ไวกว่าเราเนาะ นะครับผมเฮ้ยแต่ว่าตัวนี้แบบ ยังไงเนี่ยจิกไปดิจิกไปดิ จิกไปดิจิกไปจิกไป เนี่ยอะไรโพลิเมอร์มาแล้วเอาไปไหนลูกไปไหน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 จะดีโอ้ค้างค้างค้างเอากระตุกกระตุกกระตุก โอ้โหอะไรวะ คือเนี่ยพี่ถึงบอกพี่ไม่ค่อยอยากไปเซิร์ฟออนไลน์เพราะว่ามันเนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยเนี่ยในขนาดในออฟไลน์มันยังเป็นแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยจิกไปจิกไปเรียบร้อย ได้แล้วครับผมได้แล้วครับผม ไหนไหน จิกมัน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 นกเพนกวิน ไอ้ไงไอ้ไงเอาเฮ้ยมันจะสู้ปะวะอ๋อมันไม่สู้เนี่ยผม จิกไปตีไปจิก จิกไป จิกไป จิกไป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  จิกไปจิกไปจิกไป จิกไปจิกไปจิกไป เฮ้ยมันจะไปไหนมันจะลงน้ำเหรอ นกเพนกวินมันจะว่ายน้ำอ่ะเฮ้ยเอา <laughs> มึงจะว่ายน้ำไหมเนี่ย เอาไปไหนแล้วเอ้า <laughs> ยังโผล่ขึ้นมาอีกเอาไงเฮ้ยรอบนี้ไปจริงเว้ยรอบนี้ไปจริงเว้ยรอบนี้ไปจริงเว้ยเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ อุ้ยมันว่ายน้ำเร็วตัววะ เฮ้ยโคตรเท่ โอ้อย่างงี้ต้องจัดแล้วต้องจับด้วยจับด้วยวันนี้จับนกเพนกวินด้วยนะผมแถมจับนกเพนกวินด้วยวันนี้ไป น่ารัก จับมันน่ารักดีนะผมเพราะว่า มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันว่ายน้ำน่ารักดีอ่ะ ชอบพี่ชอบตัวอะไรน่ารักน่ารัก เดี๋ยวดูนี่มีให้จับอีกปะวะตรงเนี้ยไหนวะ อ๋อนี่ตรงนี้มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจับมันเลยนะผม เอาจริงๆนี่มันตัวเล็กอันนี้มันลูกมันน่าจะจับไม่ได้แล้วเราจะจับตัวพ่อตัวแม่มันได้ นี่เดินย่อคออยู่นี่ โอเค โอเคครับผมโอเคครับผมก็ เฮ้ย ทำไมตายอ่ะโอ้โหเลเวลต้อง101โอ้ย โอ้เสียดายเสียดาย <laughs> โอ้ตายเฉยเลยเว้ยเฮ้ยโอ้ เวรกรรมเวรกรรม เราจะไปหาจากไหนมีไหมเนี่ยแถวนี้ โอ้แต่ว่าเราได้ออร์แกนิกโพลิเมอร์มาเยอะมากเลยนะผม ไปเราไปหาเกาะนู้นกันดีกว่ามันจะมีปะวะ <laughs> น่าสงสารในตัวเมื่อกี้ตายเฉยเลยเว้ย แม่ เอ้ยพี่ก็นึกว่ามันจะถึกเห็นมันเวล100ไง หรือว่าพี่ตีมันไปแล้ววะ เมื่อกี้เหมือนเห็นมันเลือดเต็มๆนะ จะบอกว่าปืนเรามันแรงไงยิงสไตล์ไปเลยงง <laughs> เฮ้ย โอเคโอเคโอเคก่อนนี้มีปะวะ คือถ้าเกิดเรามีชุดเกราะนี้เราจะทำให้เราไม่หนาวด้วยนะชุดเกราะเนี้ย ตรงนั้นตรงนั้นแถวนี้มันมีที่ฟาร์มน้ำมันด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนอยากจะมาฟาร์มน้ำมันก็มาฟาร์มได้เนาะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่อย่าลืมใส่เสื้อ กันหนาวมานะผมก็จะมีแต่พวกเพนกวินแหละฟาร์มง่ายแถวนี้นะผมไม่ค่อยมีตัวอะไรดุร้ายเยอะนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปบนฝั่งอ่ะเยอะแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นแมมมอสอาจงอาจีนเพียบไปหมดนะครับผม โอเคโอ้นี่นกเพนกวินเลเวล30มันจะมีตัวที่เวลสูงกว่านี้ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมอาจจะมีตัวที่เวลสูงกว่านี้นะฮะ อันนี้ เวล30 110เดี๋ยวนะไอตัวเมื่อกี้101แต่มันเลือด110เนี่ยนะ แต่อันนี้ตัว30เลเวล101เนี่ยนะ อันนี้เลเวลเดี๋ยวเราลองต่อยให้มันสลบที่เราไม่เอาปืนยิงดิ มันจะสลบให้เราไหมมาดิ มาเดี๋ยวนะก็ค่าสลบขึ้นอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นเยอะพี่ว่าพี่ต่อยมันตายก่อนแน่เลย ทุบมัน ไม่ได้เอากระทะเหล็กมาด้วยถ้าเอากระทะเหล็กมานี่ เรียบร้อยตั้งแต่แรกแล้วอ้าวเฮ้ย หายไปไหนวะอ๋อมันโหมันซ่อนน้องๆมันซ่อน โอ้โห ดูอ้าว ยังหนีอยู่ยังหนีอยู่เดี๋ยวขอดูค่าสลบก่อน มันตายก่อนแน่ๆอ่ะ เดี๋ยวกล้องชุด จะสลบไหม ไหนขอส่องอีกทีนึง คือมันจะตายแล้วนะครับผมอีกทีเดียวก็ตายแล้วนั้นก็นี่ไง โอ้ย ไปเดี๋ยวเราไปหาตัวที่มันเลือดสูงๆกว่านี้เนาะพอที่จะเอาลูกดอกยิงมันได้เนาะอาจจะต้องมีแหละพี่ว่ามันต้องมีแหละ ที่เวลสูงกว่านี้นะผม อ้าวเรานกกูไปไหนละอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น หานกตัวเองไม่เจอแล้วไปลองขึ้นไปดูข้างบนนี้ข้างบนอาจจะมีนะผม ข้างบนน่าจะเยอะอยู่ เดี๋ยวนะก่อนไปก็กินศพไปก่อนเอา organic polymer มา ไปฮะ เฮ้ย <laughs> มาแต่คอเนี่ยผมตัวไม่มาตัวนี้เลเวล10เลือด90กว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวเวลสูงๆข้างบนมันยังมีอยู่บนยอดอีกนะ ตรงนี้ล่ะไหนลองดูซิมีตัวไหนเวลสูงๆบ้าง ตัวนี้เวลเท่าไหร่โอ้โหตัวนี้89ได้อยู่ ได้อยู่เนี่ยครับผมตัวนี้นั้นยิงเลยยิง ยิง ยิงร้อย ยิงนั้นยิงตัวนั้นยิงเรียบร้อยครับผมสลบ มันต้องงี้สิไม่ตาย โอ้โหเลือดเหลือ3เลือดมันเหลือ3เมื่อกี้โอ้โห เดี๋ยวนะเฮ้ยพี่ไม่มีเนื้อปลาว่ะเดี๋ยวพี่ไปหาเนื้อปลาให้มันก่อน ไม่มีเนื้อปลาเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวลองไปดูดิ ในน้ำมันน่าจะมีฉลามสักตัวหนึ่งนะครับผม โอเค ไปลงไปดูไหนฉลาม โอ้โหทำไมมันโล่งอะไรขนาดนี้ไม่มีตัวอะไรเหลือเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นไปได้เหรอใต้น้ำไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ยทำไมมันโล่ง ทำไมมันไม่มีอะไรอยู่เลยอ่ะเฮ้ยในน้ำอย่างน้อยๆต้องมีฉลามมีอะไรบ้างแล้วเนี่ย ไม่อะไรวะหายหมดเลยเนี่ยผมมันโดนตัวอะไรกินไปหมดพวกเนี้ย เงียบๆแบบนี้น่ากลัวนะผมไปขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่ามันกินเนื้อได้ผมวะ เนาะ มันกินเนื้อดิบธรรมดาได้ป่าวะไม่ใช่เนื้อปลาเนื้อแบบเนื้อสัตว์ธรรมดาเนื้อไดโนเสาร์ธรรมดา ไหนลองดูดิ เฮ้ยอะไรวะไม่มีตัวอะไรกินเลยอ่ะเอ้ยไม่มีตัวไม่มีฉลามเลยอ่ะไม่มีอาหารให้มันกินเลย แต่ในตัวมีเนื้อเพนกวินอยู่มันจะกินเนื้อเพนกวินไหมโอ้โคตรโหดเลยกูฆ่าเพนกวินเอามาให้เพนกวินมาเพนกวินกิน <laughs> โอ้ตาย โอเคเดี๋ยวเอา นี่เนื้อน่องมีเนื้อน่องอันนึงลองให้มันดูดิมันจะกินไหมอ่ะ เอาเฮ้ยกินเว้ยกิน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 แสดงว่าเนื้อธรรมดาก็กิน เอาเร็วเอาเร็วมา โอ้โหดูดิหิวใหญ่เลยหิวใหญ่เลยเอาไป นี่ ยาสลบเติมเข้าไป จากแมงกะพรุนที่เราเจอเมื่อกี้นี่ผมโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย ฟื้นฟื้นดิฟื้นดิ ฟื้นฟื้น อันนี้เลเวล190แล้วทำไมกูไม่จับตัวนี้วะ กูไปจับตัวเวลเลยเนี่ย <laughs> เวล20ดีจังเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกครับผม ดีเงี้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอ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 า เอ้ยเดี๋ยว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  ทำไมยิงมันไม่สลบอ่ะเมื่อกี้มันโดนไม่ใช่เหรอบั๊กเหรอ โอ้โหไปเลยทีนี้หายไปเลย หายไปแล้ว ไม่เหลือ <laughs> เวล100กว่าโก190กูไปแล้ว แค้นเหลือเกิน <laughs> มันจ้องด้วยสายตาคาดมาก โอ้โหมึงแค้นอะไรกูขนาดนั้นกูแค่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มึงเอง <laughs> โอ้ย โอเคครับผมก็ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะใกล้ฟื้นแล้วนะเดี๋ยวลองดูดิว่ามันจะน่ารักขนาดไหนนะครับผม โอเคใกล้ละใกล้ละใกล้ฟื้นแล้วใกล้ฟื้นแล้วใกล้ฟื้นแล้ว ใกล้ละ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  เรียบร้อยครับผมโอ้โห เป็นไงล่ะ เองยังแค้นข้าอยู่มั้ยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันลอบสังหารเรานะผม <coughs> ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่สำลักเลย <laughs> เห็นหน้ามันแล้วนึกถึงไอ้ตัวเมื่อกี้ โอ้โห มานี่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  ตามมาลูกตามมาลูกโอ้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 โยกโยกโอ้โยกโอ้ โอ้โหดูมันเดินโยก <laughs> เป็น นกเพนกวินที่มีจังหวะในหัวใจนะผมต้องโยกคอตาม ตามมาลูกตามมานี่เดินมาเดินมาเดินมามา ลองมาว่ายน้ำดูนะพี่ว่ามันน่ารักนะครับผม มานี่มานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่นั่นแหละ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 ต่อแต่ต่อแต่มาลูกมา มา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 โตแต่โอต่อแต่โอมา <laughs> มันน่ารักเลยแต่มันเดินโยกโยกโยกกว่านี้นี่นี่ลงมาลงน้ำนะ ไหนว่าน้ำ มานี่โอ้ย เอ้า โอ้ มิดคอแล้วมันยังไม่ว่ายน้ำอีกเลย ตามมาลูกตามมายังตามมานี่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  เดินมาเดินมาเดินมาต่อแต่มาลูกต่อแต่มาลูกต่อแต่มา โอเค ไหนลองว่ายน้ำดิ เฮ้ยดูดิว่ามันว่ายน้ำน่ารักไหมนะครับผม ว้าวเฮ้ยว่ายน้ำน่ารักว่ะ เฮ้ยไอ้นกเพนกวินตัวนี้ เอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหดูดิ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 โอ้โหว่ายน้ำเล่นกับเพนกวินแล้วนะผมตรงนี้ไม่มีไดโนเสาร์น่ากลัวน่ากลัวเลยนะก็ว่ายน้ำเล่นได้สบายนะผม โอ้โคตรเจ๋ง เจ๋งดีว่ะ เท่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  ไม่เท่ดิน่ารัก โอ้ยตาวลูกพ่อโอเคครับผมป้าเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจับเจ้านกเป็ดน้ำกับเจ้านกเพนกวินนะครับผมโอ้โหปากแหลมเหมือนกันเลยน่าจะเป็นพี่น้องกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพราะผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆและน้องไปก่อนนะครับ EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย